ถือว่าได้มาเป็นกำลังใจให้ผู้ข้าหมอลำศิริลักษณ์เสียงทองพร้อมด้วยท่านอาจารย์ไพบูลย์เสียงทองคุณพี่แซมเสียงทองพร้อมด้วยศิลปินมากมายเนาะพี่น้องเนาะผู้มาลำสีบส่องสลองนั้นให้มันมวนส่วนให้ญาติพี่น้อง มาฟังแล้วให้ซึ้งใจ มือนี้ศรัทธาท่านได้จัดงานแจกจ่ายเฮ็ดบุญ ขึ้นขังยิ่งใหญ่เพิ่นสำเร็จเรียบร้อยหลายล้นแต่ข้าทำจังบอกไปทุกกรรมยานมิลาสนิทกันมีบุคคลสำคัญมากมายหลายท่านเจ้าของงานในวันนี้เจ้าภาพเฮาในวันนี้จังไม่ดี นอ พ่อใหญ่ บอดแอก็ดีเด้อคุณพี่กันยากรคุณพี่จุลีพรเนาะ พี่น้องไก่และไก่ก็มารวมเป็นห่วมนำเป็นละบงคนเลิศลำเลียดเทเดชวาลือชาความลำใส ศรัทธา พี่น้องมาเนาะคุณคำ มี หมอลำก่อนสิ่งมางันหิวบุญมางันหิวบุญศิษย์อาจารย์ไพบูลย์คือศิริลักษณ์เสียงทองเมื่อนี้มาลำเจ้าว่าซอยงานขอบพระคุณทุกท่านที่มาซอยเชียร์หมอลำอยู่น้ำกันจนจบเลิกลา จากเมื่อบาน มักนิท่านหรือมักสิ่งเพ่งสติงบอกโลดพอยาลิโลสั่งได้ตามใจเจ้ากูสุคน สาธุเด้อคุณพ่อคุณแม่ฟังลำแล้วให้มีสุขเหลือล้นกุศลหลั่งไหลมาสุคนเด้อ เจ้าศรัทธาก็คือกันในมังมีน้องเงินล้าน พ่อผู้ใหญ่ของเฮาท่านประธานผู้เปิดงานในวัน นี้ให้ มีดีนกเกิน หมู่ คุณพี่กำนันก็ดีเด้อ บ่าวผู้ฟังลำเอ่ย โอ้ยฟังหมอลำบ่น้อข้าโสตะกัน ท่านอยากเป็นเนื้อคู่สาวหมอลำโน้ผู้นี้ศิริลักษณ์โน้ผู้น้อยให้คอยท่า อย่าโดนมือเด้อพี่เด้อเด้อพี่เด้อ โอ้ย น้อง เอ้ย น้อง เสียงประมือสวดสู้ในแก่ทางทีมงานคณะเจ้าภาพเนาะผู้เป็นหัวเรือใหญ่ผู้พื้นผ้าสั่งนำก็ทำบุญขึ้นมาเอามือนี้สาวน้องลาศิริลักษณ์เสียงทองมามือนี้บ่มีหยังมาฝากมาตอนคุณพี่แซมมีแต่เสียงร้องเสียงรำมาฝากตอนผู้บ่าวบ้านเฮาพี่น้องเฮาชาวโนนปีเบิดสุผู้สุคนอาจารย์โรตี เอาเฉียเขาใน